มาเริ่มที่อะไรก่อนดี <laughs> มาเริ่มกันที่การทำของก่อนละกันนะครับ เหมือนกับอาชีพอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่ของ Blacksmith เลยนะครับ Blacksmith เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สายนะครับ สายแรกก็คือสายขวาน 2 มือนะครับ สายที่ 2 ก็คือขวานมือเดียวแล้วก็โล่นะครับ สายที่ 3 คือค้อนแล้วก็โล่ที่เป็นตีเร็ว สายที่ไม่แนะนำเลยก็คือสายตีเร็วนะครับ เพราะว่า Blacksmith นะครับมี skill เดียวที่สามารถเอื้ออำนวยให้กับสายตีได้นะครับ นั่นก็คือ skill นี้ skill Adrenaline Rush นะครับ เพิ่ม Attack Speed ให้ แต่ว่ามันมีแค่ skill เดียวเท่านั้นเอง อันนี้ผมก็เลยไม่แนะนำให้เล่นนะครับผม โอเค ตัดไปสายตีเร็วนะครับ เหลืออีก 2 สายนะครับ มีสายขวาน 2 มือกับขวานมือเดียวนะครับ ขวานสาย 2 มือเนี่ยนะครับ จะเป็นสายส่วนมากแล้วเขาจะเล่นเป็นตัวรองกัน เอามา craft ของนะครับให้ตัวหลักนะครับ ซึ่งจะมีของที่เป็นประโยชน์มากๆ ก็คือ เป็นยาที่เอาไว้กดใน PVP ได้ใน KOM ใน Guild War ได้นะครับ แล้วก็มีดอกเหลืองเอยแล้วก็มี Panacea เอย Panacea ก็คือเอาไว้ลบล้างสถานะต่างๆ สามารถ craft ได้จากพ่อค้าเท่านั้นนะครับ ก็คือเขาจะเล่นเป็นตัวรองแล้วก็ craft เอาไปตั้งร้านให้ ID หลักของเรามาซื้อหรือว่าให้คนในกิลของเราไปซื้อนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นขวาน 2 มือ ถ้าเราจะเล่นเป็นตัวหลักนะครับ ก็จะเหลืออีกอันเดียวก็คือขวาน 1 มือแล้วก็ขวาน 2 มือนะครับอ้าวแล้วทีนี้พี่ครับถ้าผมงบน้อย ผมมาเล่นขวาน 2 มือแล้วเล่นยาวๆได้ไหม แล้วทีนี้พอมันมีค่าลดล่าเยอะแล้ว เราจะหาค่าความอึดจากประดับหรือว่าส่วนอื่นๆได้ไหมถ้าเราไม่เล่นโล่ไม่ได้ในส่วนของประดับเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพิ่มในเรื่องของ damage ไป ดังนั้นขวาน 2 มือคือตัดไปยังไงก็ตัดไปนะครับไม่แนะนำจริงๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของ Shadow Costume เนี่ยขวานมือเดียวกับขวาน 2 มือนะครับมันแตกต่างกันมาก ขวานมือเดียวจะเพิ่มในเรื่องของพลัง damage ของมันอยู่แล้วเราเล่น Blacksmith เนี่ยเราต้องการ damage มันนะครับเราก็มาเอาที่ขวานมือเดียว ส่วนขวาน 2 มือนะครับ ค่า Shadow ของมันเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของลด cooldown มา อย่างที่ผมบอกไปในหลาย ๆ คลิปนะครับค่าลด cooldown เนี่ยมันหาได้ง่ายมากในช่วงกลางเกมขึ้นไปมันเป็นค่าที่แบบว่าล้นมากๆ ดังนั้น ค่าตรงเนี้ยถือว่าสิ้นเปลืองไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ แล้วก็ไม่สมควรที่จะมาลงทุนกับค่าลด cooldown ตรง Shadow เนาะเพราะว่ากว่าที่เราจะอัพ Shadow ได้เราจะต้องเสียหลายบาทมากๆ หลายเพชรชมพูมากๆกว่าที่เราจะอัพ Shadow ได้แต่ละขั้นนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือเล่นขวานมือเดียวแล้วก็ขวานโล่ห้ามเถียง <laughs> โอเคครับ ทีนี้ลำดับในการทำของของขวานโล่นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ มาถึงวันแรกเลยนะครับ ให้เรามา pre-order หนวดแมลงทอง มา pre-order นะครับ วัตถุดิบครับอุปกรณ์นะครับ คล้ายๆกับอาชีพแอดหรือว่าอาชีพอื่นเลยก็คือ มาถึงเริ่มเกมปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆมา pre-order หนวดแมลงเลยนะครับ 30 ชิ้นนะครับ ถ้าตอนแรกไม่มีเนี่ยก็ pre มาเลย ถามว่าถ้าไม่มีคนขายแล้วเรา pre ไปทำไม ถ้าเรา pre ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยก็คือเราจะอยู่ในคิวแรก ๆ เลยนะครับ ที่เราจะได้หนวดแมลงก่อน ก็คือเพื่อนๆจะสามารถได้หนวดแมลงได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เลยนะครับ จะมี damage เอ้ยจะมีขวานสีฟ้าก่อนใครเพื่อน แล้วก็จะ refine ได้ก่อนใครเพื่อน damage ก็จะไปได้ไกลนะครับ พอมีขวานสีฟ้าเสร็จแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งไปอัปเกรดมันนะครับ ให้เรามาลงดันแมลงทองหรือว่า หาของในตลาดที่เป็นของลด cooldown นะครับสำหรับ Blacksmith ของลด cooldown ก็จะเป็นคล้ายๆกับอาชีพอื่นนั่นแหละที่เป็นสายกายภาพนะครับมี accessory ก็จะเป็น ขวาเอาแหวนสีม่วงนะครับใช้ทั้งหมด 2 วงนะครับส่วนทาริสนะครับทาริสก็จะเป็นในส่วนของยันอยู่ดีใช่ไหมครับทีนี้เพื่อนๆพอมี 2 อย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมซื้อมาเพื่อให้เห็นภาพด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ใช้เจาะเกาะไปนะครับ มันจะมีหลายช่วงเวลาของ Blacksmith นะเดี๋ยวจะพูดถึงตอนที่เป็นช่วงแรกๆก่อนนะครับพอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลำดับของมันจะเป็นแบบนี้นะครับมีขวานมีโล่มีทาริสแล้วก็มีแหวนนะครับเดี๋ยวขอ แทรกนิดนึงก่อนไปเรื่องอัปเกรดนะครับเรื่องของโล่นะครับจะพูดคล้ายๆกับ พีทนะครับโล่ของ Blacksmith เนี่ยในช่วงแรกผมแนะนำให้ใช้เป็นโล่สีขาวก่อนเพราะว่ามันจะหาได้ง่ายนะครับโล่สีฟ้าเนี่ยมันจะแพงมากในช่วงแรกนะครับ มันจะแพงมาก ก็คือหนวดแมลงเนี่ยมันจะแพงมากเรายังไม่ต้องไปหาค่าโบนัส damage จากโล่สีฟ้าก็ได้ไปหาจากโล่สีขาวก่อนนะครับเริ่มแรกไม่ต้องไป fix อะไรมากนะครับมาถึงเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ก็มาอัปเกรดที่แหวนข้างหนึ่งแหวนฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานะครับหนึ่งข้างต่อมาก็เป็นทาริสนะครับ ทำไมเราถึงไม่อัพแหวนทั้งสองข้างทำไมเราถึงไม่อัพทาริสแหวนสองข้างเนี่ยถ้าเราอัพมาเนี่ยนะครับมันจะได้ค่า haste ที่น้อยมากกว่าไอ้ตรงทาริสนะครับดังนั้นแล้ว เราจะต้องมาอัปเกรดไอ้แหวนหนึ่งข้างแล้วก็ทาริสเพื่อที่จะได้บวกค่า haste ให้มากที่สุดแล้วมันก็จะจบเป็นอัปเกรดขั้นแรกพอดีนะครับก็คืออัปเกรดขั้นแรกจะต้องการ ประดับเนี่ย15นะครับอย่างละ15ก็คือมีแหวน15ทาริส15เนาะโอเคจบไป2ชิ้นทีนี้ลำดับต่อไปนะครับอัปเกรดขั้น2เพื่อนๆจะต้องมาอัพอาวุธแล้วนะครับทีนี้โยกมาอัพอาวุธเลยมาอัพที่โล่นะครับตอนนั้นเพื่อนๆน่าจะเลเวลประมาณ40ได้แล้วก็คือหาโล่โบนัส damage เป็นสีขาวมาใส่ก่อนแต่ถ้ามีงบก็ทำสีฟ้าแบบนี้มาใส่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันใช้งบเยอะนะ โอเคเรามาเพิ่มที่โล่ก่อนโล่เนี่ยจะได้P damage bonus P damage bonus ก็คือ damage ที่เราจะบวกเข้ามาตรงๆเลยจะไม่ไปหักล้างกับค่าอื่นเลยแต่ถ้าเราไปอัปเกรดที่อาวุธก่อนนะครับอาวุธเราจะได้ค่า penetration มานะครับค่า penetration นี่ก็คือค่าเจาะเกราะนะครับค่าเจาะเกราะเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีมากถ้าฝั่งตรงข้ามหรือว่า monster เนี่ยมีเกราะที่เยอะ damage ของเราก็จะเยอะมากขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นแล้วในช่วงแรกถ้าเราไปฟาร์มเนี่ย monster จะยังมีเกราะไม่เยอะจะมีแต่เลือดดังนั้นเพื่อนๆจะต้องไปเน้น damage ตรงๆเช่น นะครับ damage bonus จากตรงนี้ดังนั้นลำดับในการทำของนะครับทวนอีกทีหนึ่งแหวนนะครับทาริสนะครับอย่างละ15ต่อมานะครับอัปเกรดขั้นที่2เพื่อนๆก็มาอัพโล่ยัน80เลย ยัน80เลยนะครับต่อมาก็เป็นอาวุธยัน80หรือเพื่อนๆจะแบ่งก็ได้พอโล่60แล้วอาวุธก็มา60ก็ได้นะครับแบบนี้ ลำดับมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยโยกมาที่ทาริสกับแหวนอีกทีหนึ่งนะครับเท่านี้นะ อันนี้ตอนที่เป็นช่วงแรกนะครับ ตอนเป็นช่วงแรก พอเราขยับมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราเริ่มมีการ์ดมีอะไรแล้วนะครับ การ์ดที่ผมแนะนำให้รีบหามาเลยนะครับ Blacksmith เนี่ยจะต้องมีความจำเป็นที่เราจะต้องรีบไปหาการ์ดมานะครับ เพราะว่าลด cooldown จากประดับอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ จริงๆนะ Blacksmith เพิ่มประดับอย่างเดียวมันไม่พอ เพราะว่าเราใส่โล่กับอาวุธมือเดียวมาใช่ไหมมันไม่ได้บวกค่า haste เนาะมันเพิ่มในส่วนของค่าเจาะเกราะกับ M bonus ไปแล้วเนาะมันไม่มีค่า haste เนาะทีเนี้ยเราจะต้องไปหาการ์ดมาเพราะว่ามันจำเป็นมากๆนะครับการ์ดที่เราจะเล็งก็คือเอาปิดทำไมเนี่ยนะครับก็มีการ์ดนะครับมีการ์ดคูเก้นะครับเป็นการ์ดแมงน้ำแล้วก็การ์ดทาโร่นะครับที่เป็นการ์ดหนูไปไหนแล้วนี่ครับการ์ดหนูนะครับจะเป็นการ์ดหนูให้เรารีบ pre-order มาเลยถ้าเรามีงบนะครับซื้อมา 3 การ์ดหรือว่าถ้ามีงบจริงๆ ไปหาการ์ด Skeleton มานะครับเป็นการ์ด SS นี่ครับจะบวก Final Haste 3%ถ้าใส่ได้ 3 ใบจะดีมากๆ แต่ถ้าไม่มีงบคือไปหาการ์ดคูเก้มา 3 ใบก็ได้ หรือการ์ดทาโร่มา 1 แล้วก็การ์ดคูเก้2ก็ได้นะครับแบบนั้นจะทำให้ Blacksmith เนี่ย boost damage ได้เยอะมากๆ เอ้าแบบนี้พี่ครับเราไปซื้อการ์ดลด cooldown มัน boost damage ยังไง ก็คือมันจะ boost damage ในเรื่องของ skill ครับยิ่ง skill มันค่า ยิ่งแต้ม skill มันสูงเนี่ยนะครับหรือว่าขั้น skill มันสูง damage มันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมถ้าเราไม่มีค่าลด cooldown เราจะเป็นที่จะต้องลดเลเวล skill ลงมา damage มันก็จะเบานะครับดังนั้นเราก็ไปหาพยายามหาการ์ดมา อย่างที่บอกคือ Blacksmith เนี่ยมันอาจจะต้องพึ่งทุนหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยมากๆ ถ้าเล่นสาย skill แล้วแบบอยากให้มันโหดมากจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้โอเค เรามาต่อกันในส่วนของ skill ในช่วงแรก ตอนที่มาเป็น Merchant เลยนะครับ ตอนที่เป็น Merchant นะครับ เริ่มแรกมา skill ที่เราจะอัพเลยก็คือ skill Midas Touch นะครับ skill นี้อัพไว้1นะครับ ต่อมาเป็น skill พัดคาร์ด skill นี้จะเป็น skill เช่ารถนะครับ รถที่เราจะสามารถเช่าได้นะครับ จะอยู่ที่เมืองพอนเทล่าอยู่ตรงนี้ ปึ๊บบนสุดเลยนะครับ เห็นไหมจะมีรูปรถอยู่ไปเช่าได้นะครับผมอัพแค่1ก็พอ เพราะว่าอัพแค่1ก็สามารถเช่าได้แล้วนะครับ มี Midas Touch 1นะครับ แล้วก็พัดคาร์ด1นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Cart Revolution 1นะครับ3อันนี้อัพไว้ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ Memonize นี่อย่าเพิ่งไปอัพมันในช่วงแรกเซนีเราไม่มีอยู่แล้วไม่ต้องอัพนะครับ โอเคครับ มี Midas Touch มีพัดคาร์ด Cart Revolution ต่อมาเป็น Crazy Up Roll นะครับ skill นี้จะเพิ่ม strength ให้กับเราอัพเต็มก่อนเพื่อนเลยนะครับอัพเต็มก่อนเพื่อนเลย นะครับอัพเต็มก่อนเลย ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับ อันนี้ต้องถามตัวเองแล้วว่าตัวเราเองนะครับ มีงบในการทำลด cooldown มากสักแค่ไหน ถ้ามีงบทำ cooldown มากๆแล้วไปอัพ skill Midas Touch จนเต็มหรือว่าเพิ่มไปเรื่อยๆตามค่า cooldown ของเรา แต่ถ้ายังไม่มีอัพ skill Battle Will เสริมเข้าไปด้วย เพราะว่ายังไงถ้าเพื่อนๆใช้ skill Midas Touch กับ Cart Revolution แบบวนกันเนี่ย มั่นใจเลยว่ามันจะวนกันไม่ทันนะครับ มันจะวนกันไม่ทัน2 skill นี้อาจจะมีตีธรรมดาเข้าไปช่วยด้วย ก็อัพ Battle Will เพื่อที่จะตีธรรมดาแล้วก็เพิ่ม damage เข้ามานะครับ แค่นี้เองนะครับ skill ที่อัพมีประมาณนี้เองในตอนที่เป็นพ่อค้า ส่วน DC OC เพื่อนๆจะอัพหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ได้อัพ ผมจะเก็บแต้ม skill ไว้นะครับ ยังไม่อัพ โอเคครับ แล้วลำดับในการเก็บเลเวลนะครับสำหรับพ่อค้า พ่อค้าเนี่ยในช่วงแรกจะเหมือนกับอาชีพอื่นๆนะครับ ในช่วงแรกอาจจะ ต้องจำใจเหมือนกับอาชีพอื่นๆ ก็คือต้องไปตีเห็ดไปตีคาราเมลอะไรพวกนั้นแหละเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วอะเนาะนะครับ ไปตีเห็ดแต่ว่าพ่อค้าเลเวลลำบากเหมือนกับแอดเลยในช่วงแรก อาจจะ รีบตีตัวที่เราได้ EXP นะครับ อย่างเช่นคีมี่ขึ้นมาก่อน ตีคีมี่เก็บเลเวลขึ้นมา หนีคนที่ตีเห็ดขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เลเวลเราถึงประมาณสัก 30 31 แล้วจากนั้นน่ะเราก็ย้ายมาตีคาราเมลก็ได้นะครับ เราจะได้ฟาร์มได้สบายมากกว่าที่เราไปกระจุกอยู่ที่หนึ่งนะครับ แบบนี้หนีขึ้นมาก่อน Blacksmith จะต้องหนีขึ้นมาเพราะว่ามันเก็บเลเวลลำบากมากๆ ใครที่เล่นอยู่ตอนช่วงแรกอันนี้ผมเข้าใจเพราะว่าสัมผัสมาก่อนแล้ว เอารถทุบ กว่าจะเอารถทุบไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะตายเราตายเองโอเคฮะพอเราเปลี่ยนมาเป็น Blacksmith แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยโลกของ Blacksmith จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ผมจะไปพูดในเรื่องของ skill ก่อน ในเรื่องของของจะยังเป็นแบบเดิมอยู่ ถ้าเรายังหาการ์ดไม่ได้ ของจะยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวพอพูดถึงเรื่อง skill ตอนเป็น Blacksmith เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะโยกมาในเรื่องของของตอนที่เรามีการ์ดแล้วนะครับ ตอนที่เรามาเป็น Blacksmith แล้วนะครับผม ตอนที่เรามาเป็น Blacksmith แล้วนะครับ skill Midas Touch ก็ยัง 10 อยู่ เพราะว่ามันเป็น skill หลักที่เราจะต้องใช้นะครับ ส่วน Plus Class ก็ยังเป็น 1 อยู่นะครับ ส่วน Class Revolution เนี่ย เราจะอัพหรือว่าไม่อัพก็ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้อัพนะครับ เอาไว้แค่1นะเพื่อให้มันวน cooldown ทันถ้าเรายังไม่มี skill ก็จะมี Midas Touch 10นะครับเช่ารถ1นะครับไม่ต้องอัพเต็มเพราะว่าน้ำหนักของพ่อค้าเนี่ยมันเยอะตาม strength อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจมากนะครับเคซี่อัพโลนะครับอัพมานะครับ10เลย ส่วน OCDC เนี่ยที่ผมอัพก็คือแต้มมันเหลือในช่วงแรกอย่าเพิ่งไปอัพมันนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆก็มาเป็น Blacksmith แล้วนะครับในหน้า Blacksmith เนี่ย skill อะไรที่เราควรจะอัพก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับหลายๆคนพอมาหน้านี้เป็นเสร็จปุ๊บเนี่ย มึนตึ๊บเลยอัพอะไรดีวะนะครับ skill แรกเลยนะครับที่ควรอัพก็คือ Adrenaline Rush นะครับอัพไว้ 5 ต่อมานะครับอัพ Weapon Perfect นะครับอัพให้เต็ม 5 ก่อนใครเพื่อนเลย เพราะว่า skill เนี้ยจะทำให้ Blacksmith เนี่ยย้ายไปฟาร์มตัวไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่า damage ของเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มตัวไหนได้บ้างนะครับก็คือตรงนี้แหละที่ผมบอกว่า Blacksmith จะ เปิดโลกโลกของ Blacksmith จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ skill นี้จะทำให้ Blacksmith ฟาร์มได้ทุกตัวเพราะว่ามาตีเข้า 100%นะครับแบบนี้เลยต่อมานะครับไปเอา skill ไหนนะครับไปเอา skill Hammer Fall 1นะครับอัพ Savage Slash ด้วยมา1นะครับผมแล้วก็ skill Power Touch 1ไอ้10นะครับแล้วก็ skill Weaponry นะครับ10หรือจะแบ่งไปอัพทีละ 1 ก็ได้นะครับผม skill ตอนที่เป็น Blacksmith เนี่ยสกิลโจมตีจะเพิ่มมาแค่ Hammer Fall กับ Savage Slash นะครับ แต่ว่ามีบางคนบอกว่าพี่ครับอ้าวแล้วสกิล Cart Hurl กับสกิล Cart Blitz เนี่ยจำเป็นไหม สกิลนี้สกิลขี่รถนะครับ ถ้าเราไป auto เอาไปใส่ในช่อง auto เนี่ย มันจะไม่ขี่ให้เรา มันจะอยู่เฉยๆรอมอนมาชน มันจะทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการโจมตี ดังนั้นสกิลนี้ผมจะไม่เอามาใช้ในการฟาร์มนะครับ แล้วก็สกิล Cart Hurl เนี่ยจะเป็นสกิลที่ปล่อยรถออกไปแล้วเราพุ่งออกไปใช่ไหมครับ สกิลนี้ก็ไม่แนะนำให้อัพเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเสียมอนไปนะครับ เช่น กว่าเราจะปล่อยสกิลไปปุ๊บแล้วเราพุ่งไปหารถเนี่ย คนอื่นอาจจะมาแจมเรา หรือว่าเราอาจจะเสียเวลาในการที่จะวนสกิลอื่นไปแล้วนะครับ ดังนั้นสกิลที่เราจะใช้ในการฟาร์มมีแค่ Savage Slash Hammer Fall นะครับ แล้วก็สกิล Midas Touch นะครับ แค่นี้เองนะครับ มีแค่ 3 สกิลแค่นี้เองนะครับ ส่วน buff อะไรพวกนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ แคปไว้ก็ได้นะครับ แคปไว้ก็ได้ แคปไว้นะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบ่ง preset ไปตีบอสนะครับ แบ่ง preset ไปตีบอสนะครับ เพราะว่าพอเราเปลี่ยนมาเป็น Blacksmith เนี่ย มันจะสามารถเพิ่ม preset ได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนาะ มันจะสามารถเพิ่ม preset ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนในตอนตีบอสเนี่ย แนะนำสกิลนะครับ เราจะอัพ Midas Touch 10 นะครับ หรืออาจจะอัพแค่ 5 ก็พอ ถ้าแต้มสกิลมันไม่พอ อัพมาให้เพื่อปลด Memorize นะครับ Memorize จะต้อง 10 ให้ได้นะครับผม แล้วก็สกิลอื่นๆ เพื่อนๆก็ดูตามนี้เลยนะครับ เน้น Memorize นะครับ สกิล buff นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ สกิล passive ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สกิล buff weapon นะครับ สกิลอื่นเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้เลยในตอนที่ไปล่าบอส Savage Slash เนี่ยไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันมี delay ในการใช้เยอะ Memorize เนี่ยจะไม่มีค่า cooldown คงที่หรือว่าไม่มี fix cooldown นั่นเอง ถ้าเรามี cooldown แปรผันที่ลดเวลาครบ 20 วิเซนเนี่ย Memorize จะตีแบบรัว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 มากๆนะครับ จะรัวเหมือนกับสาย Attack Speed เลยนะครับ ใช้แค่สกิลนี้สกิลเดียวในตอนตีบอสเท่านั้นเองนะครับผม แค่นี้นะ เซตของสกิลก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเก็บเลเวลนะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนมันเป็น Blacksmith แล้ว อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถไปได้ทุกที่เลยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมี damage เท่าไหร่ เพราะว่าเรามีสกิลตีเข้า 100%อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกขนาดแล้วก็ตีเพิ่มอีก 25%ด้วยพ่อค้าจะเริ่มเก็บเลเวลไวตอนที่เป็น Blacksmith นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูว่าตัวไหนเพื่อนๆอยากจะไปฟาร์มตัวไหนบ้างนะครับผมตามนี้เลย บางคนอาจจะไปฟาร์มตั๊กแตน แต่ในขณะเดียวกันที่คนนึงมี damage ที่มากกว่าแล้วก็ไปฟาร์มซาเวทที่ได้มากกว่าแบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองเทียบดู โอเค เรื่องของสกิล เรื่องของต้นไอเทมเริ่มต้นเนี่ยมันจบลงแล้ว ทีนี้มาในส่วนที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงของในช่วงที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้ว เรามี cooldown ที่มันถึง 20 วิแล้วนะครับ เราควรเปลี่ยนเป็นอะไร พอเรามาเป็น Blacksmith แล้วเรามีการ์ดที่เราจะสามารถลด cooldown ได้แล้วนะครับ ที่ผมมี cooldown เนี่ยนะครับมีเท่าไหร่บ้าง ค่า haste ของผมเนี่ยมีทั้งหมด 1,700นะครับ ลด cooldown ไป 15.4 แล้ว 1,700 ลดไป 15.4 นะครับ ตรงนี้นะ แล้วผมมี Final Haste อีก 13 นะครับ ตรงนี้ลดไป 5 วินะครับ เท่ากับว่าอย่างที่บอกคือพ่อค้าใช้ของหรือว่าใช้งบเยอะพอสมควรกว่าที่มันจะ เกิดมากๆนะครับ แต่ก็ถ้าเราเล่นจริงๆนะครับ เล่นเป็นตัวหลักจริงอาจจะมีลงทุนหรือว่าทำอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นค่าตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันหาได้ง่ายมากๆนะครับ จริงๆในช่วงหลังมันหาง่ายมากนะ การ์ดคูเก้เอยหรือว่าการ์ดหนูเอยมันถูกมากๆสำหรับการลด cooldown นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามี cooldown ที่มันเยอะมากๆแล้วนะครับผมของที่เราจะเปลี่ยนก็คือเป็นของเจาะเกราะนะครับ ของเจาะเกราะเลยแค่นี้เองนะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเอาพี่ครับ ผมทำอัปเกรดอาวุธจน 80 แล้วโล่ 80 แล้ว ในส่วนของประดับก็ 20 ทั้ง 3 ชิ้นแล้ว เราควรไปทำอะไรต่อนะครับ ของที่เราจะทำต่อนะครับ นั่นก็คือ ไม่มีเราจะไปลงทุนในเรื่องของค่า enchant แล้วนะครับ ดูนะครับ strength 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 นะครับ แล้วก็ strength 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 แบบนี้นะครับ ส่วนประดับนะครับผมอาจจะเอาค่า haste เข้ามาเพิ่มขั้น 3 ขั้น 4 เนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ขั้น 3 ขั้น 4 ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็พวกชุดนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ strength นะ ที่เพื่อนๆเห็น dex เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม มี dex ด้วย อันนี้เป็น trick นิดนึงในการออฟแมวนะครับ เห็นไหม strength มาทั้งหมดแต่ทำไมมันมี dex เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า สมมุติเรามี strength ที่เลเวล6แบบนี้ใช่ไหม ถ้าผมจะอัพต่อแล้วมันได้เลเวล7เป็นค่าอื่นๆ ถามว่าผมจะเอาไว้ไหม เช่นสมมติผมมี strength ที่เลเวล6ได้ 12 มา แล้วผมอัพอีกเป็น เลเวล7แต่ว่าเป็น int แล้วก็ได้ค่าเพิ่มเข้ามา อันเนี้ยผมแนะนำว่าให้เก็บไว้นะครับ แนะนำว่าเอาเลเวล enchant ไว้ก่อนค่าหน่วยข้างหลัง ไม่ว่ามันจะเป็นแต้มอะไรเราก็เอาไว้ก่อนนะครับ เราก็เลยได้ค่า dex เข้าตรงนี้เข้ามานะครับผม ประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆ ถ้าเราทำ enchant ได้ทุกอย่างแบบนี้แล้ว มี strength ที่เยอะแบบนี้แล้ว เราควรที่จะหาอะไรมาต่อ ถ้าเราอยากจะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆไป craft ประดับสีฟ้าที่เป็น strength มานะครับ อันนี้ผมเคยพูดไว้ใน stream ก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้าเรามี stat ที่มันเกิน 100 ทุกๆ 100 หน่วย เช่น 100 แรกของ strength เราจะได้โบนัส damage เข้ามา 25 100 ที่ 2 ก็คือ 200 ใช่ไหม ได้โบนัสมา 45 100 ที่ 3 เนี่ย เราจะได้โบนัสมา 65 อะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะยิ่งคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีค่า enchant ตรง strength มากนะครับ ลำดับในการทำของก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมี 2 ข้าง แต่ว่าเจ้าของ ID เขาตีบวก 6 แตกแล้วเขาก็คือโมโหย่อยทิ้งไปเลยเลิกเล่น ID นี้ <laughs> เลิกเล่น ID นี้ไปเลย ตีบวกแตกนะครับ ผมก็เลยได้มารีวิวนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะเสริมเข้ามานิดนึงนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ค่า cooldown หาได้ง่าย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ว่าเราจะเล่นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามทำอาวุธเงาให้ได้ก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่าอาวุธเงาเนี่ยจะเป็นตัวที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าได้ ไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือ นะครับ หน้ามือเป็นหลังมือได้เลย ตัว Shadow เนี่ยจะเพิ่มความเก่งกาจให้กับตัวละครเราแบบเยอะมากๆเลยนะครับผม เราจะต้องรีบมาทำ quest อะไรพวกนี้ให้สำเร็จนะครับ มันจะมี quest ทั้งหมด 19 quest เราจะต้องทำให้ได้ทั้งหมด 16 quest นะครับผม Quest ที่เราจะไม่ต้องทำเลยก็คือ quest Outer World หรือว่าประตูกิลนะครับ แล้วก็ Outer World อันนี้นะครับ มี Outer World อันนี้กับอันนี้นะครับ ที่เราจะไม่ต้องทำเลยนะครับผม ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆจะมายากตรงไหนรู้ไหม เพื่อนๆจะมายากไอ้ตรง refine บวก6นี่ครับ ไอ้นี่คือนรกเลยนะครับ นรกเลยบวก6เนี่ย <laughs> บวก6นี่คือนรกเลยแต่ว่ามีหลายคนนะที่เล่นอาวุธสีขาวแล้วเขาก็บวก6เพื่อนๆเลยสงสัยกันใช่ไหมทำไมคนนี้เล่นอาวุธขาวแล้วก็บวก6ถึงยิงแรง คือเขารีบใช้อาวุธขาวเพื่อที่จะปลด Shadow Costume ให้ได้ ไม่ว่าเขาจะอาวุธสีอะไร ถ้าเขาปลด Shadow ได้คือเขาจะมี damage ที่แรงมากๆ และเขาถึงจะมาเปลี่ยนเป็นอาวุธบอสที่หลังทีเดียวเลยแบบนี้สำหรับคนที่มันมีงบนะครับ สำหรับแบบงบกลางๆนะครับทำของฟ้าไปเรื่อยๆ ไม่ต้อง fix อะไรมาก ค่าตีบวก6นี่ก็คืออาจจะเป็นลำดับหลังไปเลยก็ได้นะครับ นี่คือคำตอบสำหรับคนที่อยากรู้ว่าทำไมคนนี้เล่นของขาว แล้วบวก6มี damage ที่แรง และทำไมถึงเป็น Shadow นะครับ เพราะว่าเขารีบใช้ของขาวแล้วก็ปลด refine บวก6ได้ เพราะว่า refine อาวุธสีขาวเนี่ยจะทำได้ง่ายมากกว่าสีฟ้านะครับ แต่ถ้าอาวุธสีฟ้าปลด Shadow ได้เมื่อไหร่เนี่ย damage จะแรงมากกว่าสีขาวอีกนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งทุกคน อันเนี้ยทุกคนจะต้องทำเลยนะครับ ใครที่ดูช่องนี้อยู่หรือว่าเล่นอาชีพอื่นๆอยู่ต้องทำเลยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก กด sub ให้ด้วย กด sub ให้ด้วยนะครับ กด sub ให้ด้วยนะครับ